นี่คือภาคต่อจากภาคหนึ่ง อันนี้คือภาคสอง ตอนเมื่อก่อน จอห์นแอปเปิลได้ ได้เสียไปแล้ว ตอนนี้เขาได้กลับมาแล้ว ไอ้น้องเด็ดนี่ เราเราเจอมันนอนตายอยู่ เราเลยจับมันมานี่ไงใช่ไหม เฮ้ยทำไมไม่ถามฉันเรา
ก็ใช่แหละ
เราถึงเราทดลอง
ก็ใช่แหละ
ไอ้นี่น้องเล็กฉันจะเอายา healing มารักษามัน ยาเราจะทดลองยากันนะ
อืม รักษาเลยนะ
โอเค ได้เลยเดี๋ยวรักษาให้ <laughs> เดี๋ยวกันรักษาแน่นอน โอเค ได้มาแล้วเออ เฮ้ยอ่ะ อ่ะร่างกายมันเหมือนไม่ให้สิ่งเอ้า เอ้า เอ้าเอ้าเอ้าสะดุดสะดุดอ่ะสะดุดขี้ฝุ่นอ่ะเอาไหมเอาไหม เฮ้ยไอ้เอาสะดุดสะดุดเอาเอาขาลอยได้ไอ้เอาไหมเอาไหม
เมื่อไหร่แกจะสี่
จิ้มแม่ง โอเคได้แล้ว เอา เอา ปล่อยฉันดูได้ปล่อย คนไข้พวกข้างมาแล้วน้องเลด น้องเลดเดี๋ยวจะกำอยู่ในดินดี
แต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน มันออกมาได้แล้ว
โอเคมันสลบแล้ว อืมมันน่าจะตายแล้วไหนลองสิอีกทีนึงหน่อย โอเคไหนลองสิดูหน่อย จิ้ม อ่า อ่านายคือคนรักษาฉันเหรอ ใช่ โอเคเดี๋ยวฉันให้ค่าตอบแทนแกนะ ได้เลย โอเค ถึงเวลาให้แล้ว นี่นะเอาไม้หมัดหนึ่ง สงแกอยากได้ลูกตะกั่วเข้าปากไหม
อยากได้สิ อยากได้มากๆเลย
นายผ่านประตูอ่ะลูกตะกรวดเข้าปากสักนี่เนี่ย
เออ
เฮ้ยไปต่อดีกว่า ถอยไปศพนี่ ฮี ดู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 อืมอ่ะฉันไปขอรักษาแกทำไมแกต้องมาทำแบบนี้กับฉันเฮ้ย ชีวิตนัดดีนะอ้าอ้าอ้าเอือเอืออ้าอ้าเอือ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  นี่นะนี่นะนี่นะยิงกระสุนให้หมดเม็กไปเลยนี่นะนี่นะนี่นี่นะนี่นะนี่เรียบร้อยกระสุนหมดเม็ก ไอ้เด็ดนายได้ฆ่าเจ้าตัววายร้ายด้วยได้ใช่ไหมเจ้าตัวแอปเปิล
เออ ตู้มันหมายวันหนึ่งไหมนี่ก็วันหนึ่งแล้วนะสอง
เอ้ยไม่ต้องเป็นไรหรอกไม่ต้องเป็นไรหรอกมันไม่มาหรอก
น่าสาย
เฮ้ยนี่แหละทำไมนายมีกระติลิงสวยเหลือเกิน
ที่ไหนกับเจอสปิ้งมา
นี่นี่นี่เคลียร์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  เคลียร์ นี่
เออให้เกิดดูข้างบนแหละ
อะไรเหรอ
มันถือปืนจ่อแค่อยู่
อ่านายพูดอะไรก็ไม่รู้นายยืนหันไปดู อ้าไม่นะเชี่ยละเอาลูกตะกั่วเข้าปากไปหนึ่งอัน นี่แน่ เอื้อ เอื้อ โอเค ฮึบเอาปืนเอ้ยเชี่ยปืนลั่น ฉันจะต่อยให้แกตามเลยที่แกทำหน้าฉันนะ
อ่า ตอนนี้ยิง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 
ฮ่าฮ่าฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฮ่า ฮ่า ฉันลุกขึ้น เฮ้ย อ่ะฉันไม่ยอมไปสุคติหรอกนี่นะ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 
เออเออ
ถึงเราเป็นสุคติแล้วเอือ ตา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 หืม เฮ้ย นี่มันใครวะ <laughs> ฉันจะเอาแกไปเป็นตุ๊กตา รอติดตามภาคสาม